เฮ้อ เฮ้ยยะ ตัวฉันเองเคยไม่มีอะไรเลย และเมืองนี้ก็ มอบบ้านให้กับฉัน ทุกๆคนต่างกลายเป็นครอบครัวของฉัน ก็อตแธมมอบทุกอย่างให้กับฉัน มันจึงสมควรที่จะได้รับการปกป้อง ไม่ว่าเราจะพยายามมากแค่ไหน มันก็ยังมีเรื่องอีกมากที่ต้องทำ และตอนนี้ ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับฉัน ยะ ยะ
แกตายแน่ Nightwing
ยะ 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 ฉันทำได้บรูซ ยะ <laughs> ก้าวเข้าสู่การเป็นอัศวิน Gotham Knight